มาชมตลาดเช้าอำเภอสองพี่น้องนะฮะ ก็มีการขายสินค้าต่างๆมากมายนะครับ มีทั้งของสดของแห้ง นะครับ ก็เชิญชมได้ครับ ก็มีปลาหมึกนะครับ มีปลา มีปูนะครับ ในโซนของอาหารทะเลนะครับ
ใช่ มันไปร้อยยี่สิบห้าแล้วจ้ะ
บ้านที่เรามีจานเจอกันหลายคนไทยประมง
ปอรอสักครู่นะจ๊ะ
น้ำมันลงเนี่ยถ้าไม่ลงคลื่นตีบ้านพังนะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tor Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาชมตลาดเช้านะที่ตลาดบางลี่ ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวมาดูว่า ตลาดเช้าบางลี่นะมีอาหารอะไรขายบ้างนะครับแล้วก็ ชีวิตความเป็นอยู่ของการ ค้าขายนะความเป็นอยู่การ ซื้อ หาอาหารกินในตลาดบางลี่เขามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ครับนี่คือบรรยากาศริมน้ำนะครับ แถวตลาดบางลี่หรือตลาดอำเภอสองพี่น้องนะฮะที่เขามา ขายของตลาดนัดตอนเช้ากันนะฮะมีทุกเช้านะครับ เปิดตั้งแต่ หกโมงนะฮะหกโมงจนถึงประมาณสัก สิบโมงก็ก็เลิกนะฮะก็ใครที่ผ่านไปมานะก็แวะมาท่องเที่ยวมาจับจ่ายซื้อของสินค้าต่างๆได้นะครับมีทั้งของสดของแห้งนะฮะมีทั้งปลาทะเลปลาน้ำจืดนะฮะผัก ผลไม้ต่างๆนะครับมีหมดนะครับ ก็บรรยากาศก็ดีนะอยู่ริมแม่น้ำ สองพี่น้องนะฮะ ครับโซนนี้ก็ขายผักต่างๆนะครับผักพื้นบ้านนะฮะนี่ก็เอามาขายกันแม่ค้านะ
พึ่งไม่แมววันนี้ ครับ
เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ นี่ก็เป็นปลาดุกนะครับ
ปลามันขึ้นใหญ่แล้ว
เอาสะเดาขายไงสะเดา
สะเดาสิบห้าจ้ะ
เอาสะเดา ลวกแล้วใช่ไหม
จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึง สามห้า
มีน้ำปลาหวานด้วยใช่ป่ะ
เจ็ดอ่ะ นั่นแหละเอาเออแค่ไปรวมนะ เดี๋ยวก่อนนะ ค่ะ
ครับโซนนี้ก็เป็นโซนขายอาหารทะเลนะครับ ก็มีปลาหมึกนะครับ ปลาปูนะครับกุ้ง
ใช่ มันไปร้อยยี่สิบห้าแล้วจ้ะ
บ้านพี่หนุ่มมีจานเจอกันกันหลายคนมีใครประมงยังบอกดีนะน้ำมันลงเนี่ยถ้าไม่ลงคลื่นตีบ้านพังนะ
พอรอสักครู่นะจ๊ะ
เออแรงจริง
อ้าวน้องซื้ออะไร
ครับนี่คือบรรยากบรรยากาศคลองฮะคลองสองพี่น้องนะครับ ที่อยู่ติดกับตลาดเช้านะฮะที่เขามาจับจ่ายซื้อของกันนะครับ โซนนี้เป็นโซนขายผักผลไม้นะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ก็อันนี้เป็นมะพร้าวเผานะครับ ก็ลูกละสิบบาทถึงยี่สิบห้าบาทนะครับ ครับนี่คือวิวฮะสองพี่น้องนะวิวแม่น้ำสองพี่น้องนะครับ แล้วก็เป็น ตลาดนะที่พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาขายของกันตอนเช้านะครับ ครับนี่คือขนมตาลนะฮะที่อร่อยนะในตลาดสองพี่น้องนะครับ ถุงละประมาณยี่สิบบาทครับ ครับที่อีกโซนหนึ่งนะในบรรยากาศที่กลางตลาดสองพี่น้องนะครับ มีทั้ง ของฮะของสดนะปลาสดนะปลาอย่างปลาเป็นนะครับแล้วก็ ผักผลไม้ต่างๆนะครับขนมต่างๆมีหลากหลายนะครับ ก็มีปลาไหลนะครับ
เอา
มีปลาดุกปลาช่อนนะครับปลานิลเต่าก็มีนะครับ
เอาสิบตัว แล้วก็ขอเป็นตัวเล็กตัวนึงจะเอาไปทำน้ำยา
มีปลาดุกสดนะครับ ปลาดุกยังเป็นอยู่นะครับ มีปลานิลนะครับมีกบก็มีครับ
โลเท่าไหร่ตัวเนี้ย
มีหลอดบัวหรือรากบัวด้วยนะครับ แล้วอีกฝั่งก็มีปลาแห้งนะครับ ปลาตากแห้งปลานิลปลา ปลาช่อน ครับด้านหน้าก็มีทั้งเป็ดพะโล้นะ มีทั้งกา อ่า ข้าว สด ข้าวหวานต่างๆนะอาหารสดอาหารแห้ง ครับมีหมดนะครับในตลาดสองพี่น้อง ใครที่มาเที่ยวก็เชิญมา แวะชมแวะชิมนะแวะจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในตลาดสดนะกลางตลาดสดของ อำเภอสองพี่น้องนะที่เขามาจับจ่ายใช้สอยกันนะช่วงเช้านะครับ ประมาณหกโมงถึงเก้าโมงเช้านะครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ฝากกดกดติดตามนะกด subscribe พลายส้มด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ